ไอถ่ายตรงนี้ให้แม่หน่อยลูก
และนี่ก็คือบรรยากาศร้านนั่นเองนะคะ บรรยากาศดีมาก สวยสุดเลยค่ะ
ว้ายคุณแม่
ไอ้ลูกถ่ายก่อนลูกมาช่วยแม่ก่อน
คุณลูกค้าจับไว้ค่ะคราวหลังคุณลูกค้าต้องระวังมากกว่านี้นะคะ
คุณเป็นไรไหมคะ
สมน้ำหน้า
คุณลูกค้าแกล้งหนูทำไมอะคะ
นี่เกิดอะไรขึ้นนะคะ
ก็พนักงานของเธอน่ะสิ มันผลักฉันตกลงไปในน้ำอ่ะ
หนูยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ
จะไม่ทำได้ยังไง ลูกฉันก็เห็นใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ หนูเห็นว่าแม่ตกลงไปในน้ำเอง
ไอ้ลูกแม่บอกว่ามันผลักก็มันผลักสิ นี่เดี๋ยวถ้าเชื่อฟังแม่นะแม่จะเลี้ยงไอติมโอเคไหม
พี่คนนี้นี่แหละค่ะ ที่ผลักแม่ของหนูตกลงไปในน้ำอ่ะ
พี่ไม่ได้ผลัก
ผลักสิหนูเห็น
สอนลูกโกหกตั้งแต่เด็กไม่ดีเลยนะคะ ฉันเห็นกับตาว่าคุณเป็นคนตกลงไปเอง ฉันมีหลักฐาน คุณจะดูไหม
ไม่ดู นี่คุณผู้จัดการ คุณผู้จัดการจะเชื่อใครคะ ระหว่างคุณนายแบบฉัน กับคนไม่มีหัวนอนปลายเท้าแบบนี้
ก็ต้องเป็นคุณนายอยู่แล้วสิคะ
ต้องมีคนรับผิดชอบเรื่องนี้
ต้องกราบขอโทษคุณผู้หญิงด้วยนะคะ นี่ซิน ฉันจะหักเงินเดือนเธอ แล้วเอาไปซื้อชุดใหม่ให้คุณผู้หญิง
แต่หนู
ไม่ต้องพูด ไปเปลี่ยนชุดแล้วมาทำงาน ส่วนคุณผู้หญิง เดี๋ยวฉันจะไปซื้อชุดใหม่ให้นะคะ แล้วก็จะให้ส่วนลดค่าอาหาร 20% ค่ะ
50
ค่ะ ได้ค่ะ
ไปลูก
เดี๋ยวสิคุณ ฉันเห็นกับตาว่าคุณเป็นคนตกลงไปเองอะ ขอโทษนะคะ ฉันจำได้ว่าฉันสั่งก่อน ทำไมถึงได้ทีหลังล่ะคะ
อุ๊ยตายแล้ว ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าสั่งอะไรไปเหรอคะ
ฉันสั่งส้มตำกระเฉดผัดกุ้ง แล้วก็เมี่ยงหอยแครงค่ะ
ทั้งหมดก็368 บาทค่ะ
แล้ว ทำไมฉันต้องจ่ายก่อนนะคะ
ก็ดูจากการแต่งตัวสิคะ ถ้าเป็นร้านฉันเนี่ย ฉันก็คงเก็บเงินก่อนเหมือนกันแหละ
ลูกค้าแบบคุณเนี่ยฉันเจอมาเยอะแล้วค่ะ กินแล้วชักดาบทุกที ทำทีว่ามากินสั่งนู่นสั่งนี่อยู่เรื่อยพอถึงเวลาเช็คบิลนะคะก็ขอตัวเข้าห้องน้ำแล้วก็หายหัวไปกันหมดอะค่ะ
แต่คุณจะเอาเรื่องนี้มาเป็นบรรทัดฐานไม่ได้นะคะ
จ่ายก่อนจ่ายหลังก็เหมือนกันแหละค่ะ แค่รับรองว่ากินแล้วไม่หนี
แม่คะ ทำไม หนูถึงรู้สึกคุ้นหน้าพี่เขาจังเลยคะ เหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยอะ
หนูก็คุ้นนะคะ
ว้ายตายแล้ว คุณน้องคะมานี่ค่ะ มานี่ นี่ ลูกสาวพี่กับพนักงานน้องอ่ะ บอกว่าคุณหน้าแม่คนนั้น พี่ว่านะคะมันต้องเป็นพวกมิจฉาชีพหลอกกินฟรีแน่เลย
ฮะ จริงเหรอคะ ขอบคุณมากเลยนะคะคุณผู้หญิง หนูจะคอยจับตาดูให้ดีเลยค่ะ โดนมาเยอะละคนแบบนี้
อุ๊ยอุ๊ยมันเดินไปแล้วค่ะมันเดินไปแล้วค่ะคุณน้อง ตามไปเลยค่ะ อย่าให้มันเห็นนะคะ
ขอโทษนะคะ โต๊ะนั้นกินจนจะอิ่มอยู่แล้ว อาหารโต๊ะนี้ยังไม่เสร็จอีกเหรอคะ
อุ๊ย ตายแล้ว สงสัยพ่อครัวจะลืมจะรีบตามให้นะคะ
แค่ได้อาหารช้าก็ทำเป็นโวยวายทำอย่างกับคนไม่มีการศึกษาเนาะ อ่ะนี่จ้ะน้อง พี่ให้ทริป ถือว่าบริการดี
ขอบคุณค่ะ
นี่ที่เขาเรียกกันว่า ติดสินบนใช่ไหมคะ
ไม่ใช่จ้ะลูกเขาเรียกว่าสินน้ำใจจ้ะ
นี่ ฉันชักจะหมดความอดทนกับคุณแล้วนะ แบบที่คุณทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะคะ
ชั้นต่ำ เอะอะโวยวายไร้มารยาทสุดๆ
คุณก็เหมือนกัน ฉันทนกับคำพูดของคุณมานานแล้วนะคะ คำก็ชั้นต่ำสองคำก็ไร้มารยาทคุณลองมาโดนบ้างไหมล่ะ
โอ๊ยคุณคะใจเย็นๆสิคะ อีก5 นาทีอีก5 นาทีน่ะ อย่าสร้างความวุ่นวายในร้านได้ไหม
5 นาที แค่5 นาทีเท่านั้นนะคะ นี่ถ้าไม่ติดว่า ช่างเหอะ ใจเย็นไว้ยิ้ม ใจเย็น นี่ ฉันว่ามันจะมากเกินไปแล้วนะ เป็นบ้าถึงต้องมาตามติดกันขนาดนี้
ช่วยไม่ได้ก็คนดูไม่น่าไว้ใจสักนิด ดูจาก
จากอะไร จากการแต่งตัวเหรอ ประสาท
นั่นไงกระเป๋าเงินฉัน นี่แกไปแอบขโมยตอนไหนเนี่ยฮะ มิจฉาชีพสมัยนี้นี่น่ากลัวจริงๆนะคะ จับมันไปส่งตำรวจเลยค่ะ
นี่ไง ไม่เสียแรงเลยที่ตามจับตาดูอะ เส้นมาช่วยจับหน่อยเส้นเส้น
โอ๊ยฉันเจ็บนะฉันจะเอาเวลาไหนไปขโมยล่ะตามติดกันขนาดเนี้ย
ไม่ต้องพูดเราไปพูดกับตำรวจเถอะ
โอ๊ย
เสียงดังอะไรกันเนี่ยฮะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
คุณป๊อปคะเอาอีกแล้วค่ะนางโจรคนนี้ทำมาเป็นสั่งอาหารที่ร้านแล้วก็แอบขโมยของของลูกค้าในร้านค่ะแต่โชคดีนะคะที่ฉันเนี่ยมีไหวพริบจับมันทันอะ
ไม่ใช่นะคะ ฉันไม่ใช่โจรและฉันก็ไม่ใช่มิจฉาชีพด้วย มีคนลืมกระเป๋าไว้ในห้องน้ำฉันเจอฉันก็เลยหยิบมาก็แค่นั้น
ดูสิคะมันยังจะแถอยู่นะคะเนี่ย
จริงด้วยค่ะแม่ ก็ที่แม่เข้าไปในห้องน้ำแล้วถือกระเป๋าตังค์ไปด้วยแต่พอแม่ออกมาก็ไม่มีแล้วนี่คะ แม่ เข้าห้องน้ำเสร็จหรือยังทำไมนานจัง
จ้าลูก อุ๊ ลาล่า ใหญ่ไอ
หนูนึกออกแล้ว พี่ชื่อยิ้ม ที่เป็นนักรีวิวอาหารใช่ไหมคะ แถมยังดังมากด้วยอ่ะ หนูเคยดูพี่อยู่นะคะหนูเป็น FC พี่เลย
นักรีวิวอาหาร
คุณยิ้มครับคือ ผมต้องขอโทษแทนลูกน้องของผมด้วยนะครับที่เสียมารยาทกับคุณยิ้มไปแบบนั้นเห็นว่า คุณยิ้มจะมาวันพรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ค่ะ ฉันจะมาอย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้ แต่สไตล์ฉันเนี่ยไม่ชอบให้ใครมาจัดฉากให้ร้านตัวเองดูดี ฉันก็เลยอยากมาดูบรรยากาศจริงๆวันนี้ก่อน แต่ก็นั่นแหละค่ะ อย่างที่เห็น ร้านของคุณนี่มีอย่างที่ไหน ลูกค้าแต่งตัวไม่แบน ไม่เลิศหรูหน่อยก็มาเก็บเงินก่อน ฉันว่าพวกคุณ ควรจะไปปรับทัศนคติกันใหม่นะคะ ผู้จัดการร้านก็เหมือนกัน เอะอะก็ด่าลูกน้อง หักเงินแบบไร้เหตุผล เขาเป็นคนตกน้ำเองแท้ๆ ถ้าคุณไม่เชื่อ คุณก็ไปดูในไลฟ์ฉันได้เลยนะคะ แล้วอาหารที่สั่ง ไม่เอาแล้วนะคะ
เดี๋ยวก่อนครับคุณยิ้ม แล้ว ที่คุณยิ้มจะมารีวิวร้านผมวันพรุ่งนี้อะครับคุณยิ้มยังจะมาอยู่ไหมครับ
ฉันคงไม่มาแล้วแหละค่ะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ ฉันเขียนรีวิวให้แน่ค่ะ เขียนให้ฟรีเลย
คุณยิ้มครับ คุณยิ้มคุณยิ้ม